สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้นะครับ ผ่านเพื่อนออกมา หาอยู่หากินนะครับ มาใส่เบ็ดนะครับ มาใส่เบ็ดปลา ครับในลำห้วย เป็นหมายห้วยน้ำไหลนะครับ นี่ ลำห้วยน้ำก็จะไหลตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เพื่อนๆมาช่วย ลุ้นนะครับว่า ผมจะได้ ปลากลับไปหรือเปล่า จะได้ปลากี่ตัวและมีปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวไป ช่วยกันเป็นกำลังใจ ให้ช่องเกษตรไทภู ใส่เบ็ดในวันนี้ให้มันๆครับผม ไปลุยกันเลย ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ใส่เบ็ด นะครับริมห้วย ทั้งหมด ประมาณเกือบ ประมาณ60หลัง60หลังนะครับ เดี๋ยวกลางคืนนะครับคืนนี้ก็จะนอน แล้วก็ยามนะครับหนึ่งรอบ เก็บกู้ตอนเช้า ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า คืนนี้และพรุ่งนี้เช้าจะมีแต้มให้เห็นไหม นะลำห้วยบางทรายตอนบนนะครับ ครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอยามตอนกลางคืนครับผม ไปลุยกัน ยามกลับมาทุกคน โดนแล้วหนึ่งตัวนะครับไม่รู้ปลาอะไร นี่ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผม มันๆครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ครับแต้มแรกครับผม นี่ยามกลับมาครับยามกลับมานะครับแต้มแรกครับผม มันหมานมันหมาน นี่ครับผม ไม่รู้ว่าปลาอะไรเช่นกัน แต้มแรกครับผม นี่ยามกลับมานะครับยามใส่เสร็จแล้วก็เดินยามเปลี่ยนเหยื่อกลับมานะครับ โดนแต้มแรกครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อคืนนี้ จะมีให้ลุ้นสักกี่หลังนะครับมาแล้ว แต้มแรกแหกหมานครับผม
ใต้เบ็ดในนี่ชื่อ
สุดยอด
มันไม่คือป่าได้ เห็นเขาเอาปลานั้นชื่อนะมันน่านร้อนปลาเค็ง
เอาปลาขาวนี้เซลมันก็
อืม
เฮ้เนาะ
เอ๊ะ
ปลาขาวอีกแล้วถึงอีกแล้วเลยแหละเจ้ากันดิ เพราะมือแรกนี่ละ
นี่ครับ ฝีมือ3คนนะครับรอบแรกรอบแรก
ติ้งอยู่หนึ่งตัวเต้
มีท่านได้ยามไปชื่อ
โอ้ตะพิมพ์ได้เยอะสุด4ตัว
ไปชื่อแล้วมัน มาเลย ยามโลมา
ยังไม่ได้ยามนะครับเนี่ยแค่เดินกลับมาก็ได้ติดไม้ติดมือกันมาแล้วครับ
แต่เบิ่งมื้อแลงเนี่ยท้ายเอาปลารถปลาลาดนั่นน่ะปลาลาดเฮามีคือบ่รถเขา
เดี๋ยวมาลุ้นกัน คืนนี้ใครจะหมานสุด
ไปสิเด้อเซน ยังสิเด้อ
ตอนนี้เราก็ทำการปิ้ง
ฮะ คุณน่ะ
ให้มันถึง
โอ้ให้อัน
ให้โอดูดู
ให้ มุกตอนน้ำบ่
นี่สุกแล้วหนึ่งตัวสุกแล้วหนึ่งตัว
เจ้าไปห้องให้มุกตอนน้ำบ่ บ่มันคืนนี้มันห้องงานบ่
คลิปนี้ก็จะเป็นการใส่เบ็ดนอนคืนนะครับนอนคืน
เอากินข้าวจะค่อยมี ยินบ่
ย่างปลากิน
แขนปิ้งปลาเยอะแยะนี่
กินข้าวน้ำเดียวยังไปกันก็ยังจะไป
เออ
ย่างปลากินแรง
อยู่ ฮะ
ปิ้ง
ยาพงกันตู้เพื่อนยาบกันให้เมาเป็นดำยังกันนะยาบคุมนะ เมาจนเมาเรื่องนั้นมันก็ไปถามมันไป มันเห็นมัน
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ มาดูว่าปลาอะไร นี่ ปลาลาด ปลาลาดยักษ์ครับ ปลาลาดปลาลาด บ้านเพื่อนๆเรียกว่าปลาอะไรครับ นี่ครับ เดี๋ยวคอขึ้นก่อน โดนหมิ่นโดนหมิ่น นี่ครับเพื่อน นี่คือปลาลาด ตัวใหญ่ครับ ปลาลาดตัวใหญ่ สุดยอดสุดยอด ยาม รอบแรกหมานครับหมานครับ แถวนี้เขาจะเรียกปลาลาดครับแถวบ้านเพื่อนเรียกปลาอะไร คอมเมนต์มาดูหน่อยครับนี่ ดู ครับลายๆนะครับเหมือนปลาหลดใหญ่กว่าปลาหลดนะครับ แถวนี้เรียกปลาลาดครับผม นี่ครับ แต้มแรกครับแต้มแรก นี่ครับผม ปลาลาดครับ ตัวใหญ่นะครับ ลุยกันต่อครับผม สุดยอดแต้มแรกของค่ำคืนนี้ มาครับ แต้มสองแต้มสองปลาลาดแต้มสอง ครับได้ยินเสียงดิ้น นี่ครับตัวนี้ไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ ครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าตัวแรกนะครับ ระวังนะครับดิ้น ดิ้นสู้ดิ้นสู้นะครับนี่ ครับผม เดี๋ยวขอปลดแป๊บนึงครับ นี่ครับ แต้มที่สอง ปลาลาดเช่นกันนะครับแต่ตัวนี้จะ ตัวเล็ก กว่าตัวแรกนิดนึงนะครับหมานปลาลาดวันนี้หมานปลาลาด ครับแต้มที่สองมาแล้ว ครับผม สองแต้มปลาลาดครับผม ลุยกันต่อครับ โอ้โห น่าจะโดนสองคันเลยครับ งานนี้ ดึงแรงเลย ดึงแรงเลย ดูฝั่งนี้ก่อน ดูฝั่งนี้ก่อน ปลาลาดอีกแล้วครับ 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 นี่ครับ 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 ตัวใหญ่อีกแล้ว ตัวใหญ่อีกแล้ว หมานปลาลาดอีกแล้วครับ นี่ โห ตัวใหญ่มากครับ นี่ นี่ครับ ไซส์เหมือนเท่าตัวแรกครับนี่ ขออนุญาตใส่ถุงก่อนครับ หมาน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 วันนี้ โห กว่าจะเข้าได้ นี่ครับ มันลึกหรือเปล่า กินลึกครับตัวนี้ ขอปลดก่อน ตัวที่สี่ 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 เอ้ย ตัวเล็กครับ ปลายางบอน ปลายางบอน ครับ ปลาลาดสามตัว แล้วก็นี่ปลายางบอนครับ แต้มที่สี่คืนนี้มาแล้ว แล้วก็ปลดก่อนครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อ แต้มที่สี่มาแล้ว ปลายางบอนตัวเล็ก งูครับ งูกินปลา ไม่รู้งูอะไรครับ ตัวใหญ่มาก กัดไม่ปล่อยเลยครับ ปล่อยแล้วครับ นี่ ปล่อยแล้วครับ ปลาลาดอีกแล้ว ไม่รู้งูอะไรครับ นี่ตัวอย่างใหญ่ ถ้าไม่ตีไม่ปล่อยนะ แต้มที่5ปลาลาดอีกแล้วครับ เกือบไม่รอด โดนงู ครับ ขออนุญาต เก็บก่อนครับ ระแวงเลยทีนี้ต้องระวังนะครับงู ครับ แต้มที่5ครับผมลุยกันต่อ อีกหนึ่งแต้มครับ น่าจะแต้มที่6ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกัน อ้าวหลุด โอ้ย มาอีกแล้วหนึ่งแต้มมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม นี่ครับหยิบยกก่อนเดี๋ยวหลุดอีก ปลาตองปลาตอง แต้มที่6ของคืนนี้ครับ ไม่ใหญ่ใสสวยครับปลาตอง แต้มที่6คืนนี้ครับ นี่ครับ6แต้มแล้ว ถือว่าหมานมาก ครับผม ครับ ลุยกันต่อครับยังไม่หมดใกล้จะหมดแล้ว หลังนี้ เหมือนมีดิ้นเหมือนมีดิ้น โดนครับโดน ปลาอะไร ปลาอะไร ปลาลาดอีกแล้วครับ ปลาลาดอีกแล้ว ตัวที่7ของคืนนี้ นี่ครับ ตัวที่7ของคืนนี้ปลาลาดยักษ์อีกแล้ว ครับผม ไปขึ้นฝั่งก่อน นี่ครับ ปลาลาด ตัวที่7ของค่ำคืนนี้ นี่ครับผม นี่บ้านเพื่อนเรียกปลาอะไรครับ แถวมุกดาหารเรียกปลาลาดนะครับ นี่ครับ ปลาแม่น้ำนะครับ ไหลลงมาจากภูเขานะครับ ผมจะมีปลาชนิดนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดเบ็ดก่อนครับกินลึก นี่ครับผลงานเมื่อคืนนะครับ ตอนกู้เบ็ดไม่ได้ถ่ายดูนะครับแบตหมดแบตหมด นี่ครับมาถึงบ้านแล้ว ใส่กันสองคนกับ ตะพิมนะครับ นี่ของตะพิม
หลาย ปลาหลายอยู่
ผลงานผลงาน นี่คือของตะพิมนะครับนี่ปลาลาด
ตัวใหญ่
เปียดเปียดเปียด
คือมันมะนาวได้ตัวเดียวนี่มันคือมันว่าสองตัว คือว่าเที่ยวมะนาวมันมีสองตัว มีรถถุงแยง
นี่ปลากด
เอาเสื้อแล้ว
นี่ผลงานผมเอง หมานแต่ปลาราดเช่นกัน
ตัวใหญ่จัง
นี่ ปลาลาดไซส์ใหญ่
อันนี้มาทำไม
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ออกใส่เบ็ดนะครับปลา บนภูเขานะครับมีปลาลาด นะครับสองคนก็ได้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ